สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รับบรรยากาศเช้าๆอีกนะคะ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะคะ วันนี้วายวายพาเดินมาชม บรรยากาศอีกแล้วนะคะ จะเดินมาทางถนนนี้เนาะ ดูนะคะ ฝนกำลังลงเม็ด เมื่อเมื่อสักครู่ที่เดินออกมาฝนยังไม่ลงเม็ดนะคะ แต่พอมาถึง ที่ที่เราจะมา ถ่ายคลิปทำไม อ๋อไม่เป็นใจเลยฝนดูสิคะ ดูที่น้ำนะคะ ว่าฝนกำลังจะลงเม็ดจริงๆ ไม่ได้เอาร่มมาด้วยเนาะ นี่นะคะ ว่าจะพาไปชมตรงโน้นหน่อย ฝนลงเม็ดซะแล้ว เดินไปอีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวถ้าแรงก็ได้มีซุกกระเป๋าละ ไม่ได้นะคะ ไปไกลไม่ได้ซะแล้ว ข้าวตรงนี้ยังไม่สวยนะคะเพื่อนๆ อ่ะที่สูงนะคะ ที่สูงมากเลย ก็เป็นนาติดบ้านเนาะ ก็ช่วงนี้ก็จะเดินทางลงทุ่งลำบากหน่อยเนาะ ฝน โอ้ย จะเป็นวูบๆว่าบๆเปล่าเนาะโดนฝนนี่ ก็จะพาไปชมต้นไม้ใหญ่ที่มีนกเยอะๆตรงโน้นหน่อย ไม่เป็นใจซะแล้วฝน ก็จะมีผักตบเยอะเลยเนาะ ค่อนข้างจะ ทำมาหากินยากหน่อย โอ้ฝนฝนนะคะเพื่อนๆ อ้าว อุ้ย ทำอะไร เฮ็ดหยังนานสา งมหอยบ่ งมหอยบ่ อ๋ออ๋ออ๋อเขากำลังจะงมหอยเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกสักหน่อยนึง คุณยายกำลังจะงมหอยเนาะ โอ้ฝนฝนฝน จะถ่ายได้ไหมเนี่ย ใช้มือบังเนาะ เดี๋ยวเดินไปอีกสักหน่อยนะคะ โอ้งมแต่เช้าแท้ เจ้าบ่หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวบ่
บ่หนาว
บ่หนาวเพิ่นว่า อ่ะๆ ใส่งมตรงใด งมตรงไหนนี่ งมตรงนี้บ่
นี่โอ้โอ้โอ้ย
อ่า โอ้โอ้โอ้ยระวังระวัง
ดีดี
ไหนหอยอยู่ไส ฝนตกขนาดนี้มันสิมีหอยบ่
นี่ มันไปเรื่อยๆมันก็ได้เองป้า
งมไปเรื่อยๆก็ได้เองเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยนี่ น้ำลึกแห้งบ่หม่องนั้น
นี่ ฮะ
น้ำลึกแห้งบ่หม่องข้างล่างนั่น
มอมอเลย
เอาเอางมไปงมไป อยู่ใต้ผักตบนี่มันปกติหอยมันสิจนอยู่ผักตบตัว
เออมันอยู่นี่ดิลูกมัน ลูกใหญ่ไม่ใช่ลูกคนนี้เอาไหมพ่อ
เอาถังอะไปตั้งตรงผักตบโน่น เอาถังไปตั้งตรงผักตบโน่น โอ้ยฝนแรงแหละ เอาตั้งไว้บนเลยอ่าตั้งนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ้ตั้งแบบนี้เหรอ
อันนั้นงั้นแหละ
โอ้โห
มันจะได้ไม่ไกลตัวเอง
มัน ป้าบอกไปถ่ายทางพุ่นบอก
ฝนตกไปจะไปได้ไง ไม่ได้อารมณ์มาด้วยเลย
เอาลงมาให้แม่พุ่นทางพุ่นดอกงามดิ
ในในถังได้จักเม็ดละนั่น ในถังได้จักได้
ได้เครื่องคู่
โอ้ได้ถึงถัง
อืม
โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ มันตกลงแล้ว
เจ้าก็ระวังเด้อน้ำมันสิลึกนั่น
เออระวังดอกค่ะ
ถ้าฝนแห้งก็ขึ้นเด้อ
เออเดี๋ยวก็จะขึ้น
คงจะพอแค่นี้นะคะเพื่อนๆฝนแรงแล้ว
นี่นี่มันขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่บอกหอย
โอ้หอยเชอรี่
บอกหอยเชอรี่
เอาเอาเอาฝนแรงแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ระวังเด้อ
เออ